แซ่บ
ครับแม่ครัว
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำอะไรทานครับ
วันนี้ทำต้มขาหมูค่ะ
อ๋อกำลังเตรียมเครื่องใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับกำลังเตรียมเครื่องไว้
ค่ะ
อันนี้ขาหมูล้างสะอาดแล้วนะครับ ขาหมูคากิ
ทำรอเงินดิจิตอลค่ะ
จริงอ่ะ
จริงค่ะ ตอนนี้กินคากิก่อนนะคะ
อ๋อตกลงจะได้ไหมครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะสองค่ะ
ครับ ระหว่างรอนะครับ ก็อันนี้ เลาะเนื้อออกมานะครับ เป็นเนื้อหมูเอามาทอดด้วยนะครับ เนี่ย เหลืองมาก น่าทานมากเลยครับ เดี๋ยวทอดหมูเสร็จแล้วก็จะ ทำต้มยำเลยนะครับ
ปรุงเออนั่นเกลือ
ข้าวเหนียวดำผสมข้าวเหนียวขาวนะครับ กับทอดหมูร้อนๆ ต้มไว้กี่ชั่วโมงครับเนี่ย
น่าจะ2 ชั่วโมงได้
2 ชั่วโมงเลยเหรอ
ว่าจะเปื่อย
ทานไม่หมด3 กระสอบเลยเหรอครับ
นั่นแหละให้3 กระสอบเลยแต่จะ 5 กระสอบรอเงินดิจิตอลก็ไม่มาทีจะได้ยกกระสอบมาเลย
โอ้ เหรอ โอ้เอาขนาดนั้นเลยเหรอครับ
จ้า
ไหนตักขึ้นดูซิขาหมูคากิ ต้มยำนะครับ
อืมเด้งๆค่ะ
เดี๋ยวรอสัก2 ชั่วโมงก่อนนะครับ แป๊บนึง รอให้เปื่อยก่อนนะครับเพื่อใส่เครื่องปรุง
น่าจะได้อยู่ใช่
ตอนนี้ก็เปื่อยได้ที่แล้วนะครับ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไป
เด้งๆเลย
ครับ
หนังเด้งๆ
ดูสิครับ
น่าทานไหมคะ
เดี๋ยวรอให้
มาทานกันนะคะ
อีกสัก10 นาที เราก็ใส่ใบอะไรนะ
ใส่ส้มมะขามก่อนต้องปรุงก่อนแล้วค่อยใส่ต้นหอมผักชี
อ๋อ
เห็ดฟางยังไม่ใส่เลยเพราะว่ามันยัง
กะเพราไว้ใส่ทีหลังใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่ามันยังไม่เปื่อยเนี่ย
โหดูนะครับ
ใส่เห็ด
น่าทานไหมครับ
ฟางไปเดี๋ยวมันจะเละให้มันเปื่อย
เห็ดฟางใส่ทีหลังเนาะ
ใช่
ครับ
ยังไม่เอาตอนนี้ โอ้ยตอนใกล้ๆจะ
สวัสดีครับ
เออถ้ามันเปื่อย
จืด ทำอะไรกันครับเนี่ย
วันนี้มี เมนู
ต้มขาหมู
ทานข้าวกันเหรอครับ
คากรี
ว้าว
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
จิ๊กกินข้าวเหรอ
ได้แล้วนะ
สวัสดีค่ะ
คร
ทานข้าวค่ะ
ับ กินข้าวแล้วไปไหนต่อ
อ๋อเดี๋ยวรออยู่นะคะ
มากินเบียร์ค่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวกินได้ยังไงทานข้าวด้วยกันค่ะ
ทานเลยครับ
วันนี้มีต้มคากิหมูทอดไก่ทอด
ทานข้าวไม่เห็นมีข้าวเลยไม่ใช่กับแก้มเหรอเนี่ย
อ๋ออันนี้ก็รออยู่ค่ะ
ข้าวเหนียว
รออยู่
ลืมอะไรใจยายกุ้ง
ลืมข้าวเหนียว
ลืมข้าวเหนียวค่ะ
อือหือ
กินด้วยนะปี
มาครับไม่กินข้าวน้ำกันเด้อบ้านนี่
ค่ะอุ้ย
ลุยเลยเด้อ
นี่ไปบ่
น่าทานมากเลย
แบบนี้แหละครับ ทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์จะมารวมตัวกัน อันนี้ยังไม่ครบนะครับ
ใส่กล่องไหมนี่วางนี่
อันเนี้ยข้าวเช้าแต่มันก็จะเที่ยงจะบ่ายแล้วล่ะครับ
พอไหม ไม่
ไปได้บ่ล่ะ
ว่ารสชาติพอไหม
อาทาน
ทาน ลงมือ
เอิ่มกินเกี๊ยวซ่าน่ะ
เอาข้าวเหนียวใครจะกินข้าวเหนียวเนี่ยชิมนะร้อน
ขอตัวทานข้าวก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย
ค่ะ
บ๊ายบาย